สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิดาภา อ่องละอ มสามทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องประเพณียี่เป็งค่ะ ประเพณียี่เป็งเป็นประเพณีลอยกระทงตามประเพณีล้านนาที่จัดทำในวันเพ็ญเดือนสองของชาวล้านนา ยี่เป็งเป็นภาษาคำเมืองในภาคเหนือ คำว่ายี่แปลว่าสอง คำว่าเป็งตรงกับคำว่าเพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งชาวไทยในภาคเหนือจะนับเดือนทางจันทรคติเร็วกว่าไทยภาคกลางสองเดือน ทำให้เดือนสิบสองของไทยภาคกลางตรงกับเดือนยี่หรือเดือนสองของไทยล้านนา ในงานบุญยี่เป็งนอกจากมีการปฏิบัติธรรมฟังเทศน์มหาชาติตามวัดวาอารามต่างๆแล้ว ยังมีการประดับตกแต่งวัดบ้านเรือนหรือถนนหนทางด้วยต้นกล้วย ต้นอ้อย ทางมะพร้าว ดอกไม้ ตุง ช่อประทีป และชักโคมยี่เป็งแบบต่างๆ ขึ้นเป็นพุทธบูชา พอตกกลางคืนก็จะมีมหรสพและการละเล่นมากมาย มีการแห่โคมพร้อมกับมีการจุดถ้วยประทีปหรือการจุดผางประติดเพื่อบูชาพระรัตนตรัย การจุดบอกไฟ การจุดโคมไฟประดับตกแต่งตามวัดวาอาราม และการจุดโคมปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสรวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ